ครับ สวัสดีครับก็ ผมนายรถไถซิ่งนะครับ ครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาพามาดู หลายคนถกเถียงกันครับ เรื่องคาบู เลื่อยยนต์ คาบูเลื่อยยนต์ที่ เป็น 5,200 กับ 3,800 นะครับ หลายคนถกเถียงกันนะครับว่า มันเข้ากันได้ เดี๋ยวจะมาบอกครับว่า มันสาเหตุอะไรทำไมมันถึงใช้ร่วมกันไม่ได้ครับ แค่จุดเดียวเท่านั้นเองครับ ปกติคาบูมันก็ใส่กันได้หมดครับ แต่มันมาผิด ที่จุดเดียวเท่านั้นเลย ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ร่วมกันไม่ได้ นะครับ ตัวนี้เป็น คาบู ไอ ตัวอย่าง นะครับ คาบูเก่า ตัวอย่าง เอามาให้ดูครับ เป็นของ 5,200 นะครับ สาเหตุที่เข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูของ 5,200 ครับ ตัวนี้คือ 5,200 นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันครับ 5,200 นี่ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ มีตัวนี้ นี่ครับ มีตัวนี้ มีตัวนี้ ตัวปรับความแรง อะไรล่ะนี่เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ว่า มันปรับจูนให้แรงครับนี่ ให้กินน้ำมันให้ประหยัดน้ำมันก็ตรงนี้แหละครับนี่ ให้รอบไวรอบช้ารอบมาเร็ว มาช้ามาเร็วนี่ อยู่ตรงนี้หมดครับ ส่วนตัวนี้คือ รอบเบารอบแรงแค่นั้นเองครับนี่ เดินเบา เดินเร็วเดินเบาเดินช้าเดินเร็วแค่นั้นเองครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรครับ แค่ปรับให้เครื่องมัน ไม่เร่งเกินแรงเกินไปไม่เบาเกินไปแค่นั้นเองครับ ตัวนี้ ก็ นี่ครับ ส่วนตัวนี้คือโช้ค นี่ครับ ตัวนี้คือโช้คตัวดึงโช้คแล้วก็ปิด ก็ผมก็ไม่รู้เรื่องคาบูเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเอาประสบการณ์มาพูด นะครับ แต่ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องภายในนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเอาประสบการณ์ที่เคยเจอมาพูดแค่นั้นเองครับ นี่ตัวนี้โช้คตัวนี้คือคันเร่งนะครับ คันเร่งจะอยู่ฝั่งนี้ครับนี่เปิด เปิดปิด เปิดปิด ก็ ข้อแตกต่างของ 5,200 นะครับ 5,200 มีรูตัวนี้ครับ รูดูดน้ำมัน นี่ตรงนี้คือตัวดูด เอ้ยไม่ใช่ ตรงนี้คือตัวดูดน้ำมันนะครับ นี่ ตรงนี้คือตัวดูดน้ำมัน ตัวดูดน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวสายอากาศที่ต่อเข้ามาจากในเครื่อง นี่ครับ ต่อมาจากในเครื่อง ในตัว 5,200 นี่ครับ มันจะมีสายต่อจากตรงนี้เข้าไปในเครื่องอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วข้อแตกต่างของ คาบูก็คือตัว 3,800 จะไม่มีตัวนี้ครับ นี่ไม่มีตัวข้างบนนี่ครับ ไม่มีตัวข้างบนแต่ว่าเขาจะเจาะรูอากาศมา เจาะมาในไอ้นี่หน้าแปลนตัวนี้ครับนี่เขาจะเจาะมาในนี้เลยครับ ตรงไหนที่ไหนที่หนึ่งเนี่ยครับเขาจะเจาะมา เจาะจากไอ้ข้างในสูบเลยนะครับ เสื้อสูบโดยตรงเลยครับเขาจะเจาะเข้ามาทะลุเข้ามาในคาบู มาเข้าข้างในนี้โดยตรงเลยครับ นี่เขาอาจจะมาตรงนี้ก็ได้ครับนี่มาแบบนี้ เจาะมา นี่ครับข้อแตกต่างของ คาบู 5200 กับ 3800 หลายคนถกเถียงกันว่ามันเข้าใส่ร่วมกันได้ ไอ้ใส่มันใส่ได้อยู่ครับ มันก็ใช้บล็อกน็อตนี่เข้าพอดีกันเป๊ะเลยครับ แต่ว่า มันไม่มีสายตัวนี้ครับของ 3800 มันเอามาใส่ 5200 ก็ ไม่ได้เหมือนเดิมครับ มันไม่มีตัวนี้ครับ แต่ 5200 นี่มันมีตัวนี้คือไอ้นี่ แล้วเอาของ 5200 ไปใส่ 3800 ก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิมครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มี นะครับ ไอ้ ตรงที่จะต่อสายออกมาใส่ตัวนี้ของคาบูของ 1,200 นี่ครับ 5200 นี่ มันไม่มีที่จะต่อมาใส่ครับ เพราะว่ามันเจาะมาในหน้าแปลนเลยครับนี่ เจาะมาจากคาบู โดยตรงเลยครับ นี่ครับสาเหตุที่มันเข้ากันไม่ได้มีแค่นี้แหละครับ ก็หลายคนไม่รู้นะครับ สังเกตดูไหมครับของ 3800 จะมีตัวเดียว มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ ข้างบนนี่ไม่มีนะครับ ข้างบนจะเป็นสนิทเลยครับ เป็นฝาตัวนี้สนิทเลย จะมีแค่ตัวนี้ นะครับ ก็ผมไม่มีความรู้เรื่องนี้นะครับ แต่เอาประสบการณ์มาพูดแค่นั้นเองครับ เอาประสบการณ์ที่ ไปตัดไม้ยูคา ตัดต้นยูคา ขาย แล้วเลื่อยมีปัญหาก็ลองผิดลองถูกมาบ่อยนะครับ ลองรื้อดูทุกเครื่องครับ ก็ส่วนใหญ่จะรู้แค่ 5200 กับ 3800 แค่นั้นแหละครับ แต่ว่ารุ่นอื่นก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับ แต่ก็จะหลักการคล้ายๆกันนี่ครับ นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า 3800 บางรุ่นอาจจะมีท่ออากาศแบบแยกมาต่างหากข้างบนนะครับ มันจะมีอีกแบบที่เจาะมาในหน้าแปลนจากเสื้อสูบโดยตรง แต่ก็ไม่เคยเห็นนะครับ แต่ว่าบางรุ่นอาจจะมี แต่ใครเคยเห็นก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่ามันมีหรือเปล่า แต่ว่าผมเจอแต่แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของ 5200 นะครับ เปลี่ยนออก เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพามาดูวิธี เอ้ยไม่ใช่วิธีนี่ ไอ สาเหตุ ที่ เลื่อยยนต์ 5200 นี่สตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติดหรือน้ำมันไม่ขึ้นนี่ครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรมีอะไรมั่งเดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำบอกนะครับ ก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้นะครับ แต่เอาประสบการณ์มาพูดแค่นั้นเองนะครับ ครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ